รถรถไปเลยครับรถไปเลย เอารถมารถมา ยกรถไปเลยนะครับมา
รถเหงาเลยครับ
เมื่อวานแบบเมื่อวานไม่เอานะป๋า เมื่อวานเนี่ยแบบนำหน้าสิบเมตรไม่เอานะนั่งห้อยขากันนะบอกเลยนะ พาออกไปพวกด่าเละเลย <laughs> บอกเขาด้วยเขาไม่รู้
ยกน้ำครับยกน้ำยกน้ำ
อ่ะก็
จับจับจับไว้ครับแม่ จับจับไว้ครับ พวงมาลัยเก็บไว้เลยนะครับ
มาเรานะฮะเห็นภาพบรรยากาศของความศรัทธานะครับ เช้านี้นะครับ นี่ก็ มีผู้ที่มีใจศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามานั่งรอกราบไหว้ขอพรนะฮะนำสิ่งของต่างๆเนี่ยมาถวายหลวงตาบุญชื่นกัน ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะฮะถึงพี่น้องที่อยู่ ด้านหน้านะฮะที่รอคอยอยู่ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดลำปางหรือจังหวัดแพร่นะครับก็ อย่านำปัจจัยมาถวายท่านนะฮะไม่ต้องก้มลงกราบเพราะว่าเดี๋ยวก็จะ ก้มไปชนท่านนะฮะ เป็นบาปเป็นกรรมท่านอีก อ่ายกสองมือเลยครับแม่ยกประเคนสองมือเลยประเคนสองมือจ้ะ โอ้โหอนุโมทนาบุญกันด้วยนะฮะแม่ ตำรวจทางหลวง อ่า แล้วก็มีกู้ภัยงาวด้วยนะครับ อ่า กู้ภัยงาว โอ้โห มีเด็กด้วยนะห้างในรถแม่ สุดยอดนะฮะ อ๋อ จิตอาสานี่มีหลายวัยจริงๆ สวัสดีจ้าคุณแม่ อยู่ที่ไหนจ้า
อยู่บ้าน บ้านอะไรเนี่ย
แล้วมาทำบุญตั้งแต่กี่โมง
เอาหก ตีห้า
ตีห้า เอาอะไรมาใส่บาตรบ้างวันนี้
กับข้าว
แล้วรู้สึกยังไงมั่งฮะ หลวงตาบุญชื่นมา
เออดีใจชื่นใจ
เคยเห็นพระธุดงค์ธุดงค์แล้วมีคนศรัทธาเยอะขนาดนี้ไหม
ไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยเห็นเกิดมาอายุกี่ปีแล้ว
หกเจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองอุ้ยเท่าตาหลวงตาเลย หลวงตาก็เจ็ดสิบสองย่างเจ็ดสิบสามเนี่ยพฤษภานี้หลวงตาเจ็ดสิบสามแล้วนะ
เออ จะเข้าละจะเข้าละ
อืมเอ้า สุขภาพแข็งแรงนะคุณแม่นะอ้าวสุขภาพแข็งแรงนะฮะมีความสุขตลอดไปครับคุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
มิถุนา